BewPakorn Shop รับฟาร์มหรือ AFK ใน map ต่างๆ มีทั้งสัตว์เลี้ยงใน map Grow a Garden Anime Rangers X อะไร Crossover รวมถึง Blox Fruits แถมยังมี Robux rate ดีต้องนี่เลย BewPakorn Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ เขามาเล่นกับหูช้างเรา เราก็จะเล่นกับหมาเขาเหมือนกันนะฮะวันนี้ได้โอกาสเข้ามาในเซิร์ฟของคุณยูนะครับ ก็มาโดหมาก่อนอย่างแรกเลย เพราะว่านี่ครับ Candy Blossom ของเขา แต่เดี๋ยวก่อน <laughs> อ๋อเขาเพิ่งรีมาใหม่ ผมเอาหมามา เพื่อที่จะหา buff ให้ Candy Blossom ของเรา แต่ของเขา ติด mutate ที่เรามีแล้วครับ ซึ่งถ้าใครรู้ความสามารถของน้องตัวนี้นะครับ น้องชื่อ Fennec Fox นะครับผม ความสามารถของน้องนะครับก็คือนี่เลยฮะ ทุกๆ 20 นาทีนะครับ น้องจะ Random Player นะครับ เพื่อไป Copy Mutate หรือ Mutation มา แล้วก็เอามาให้ของเรานะฮะ ซึ่งมันจะไม่ Copy Mutation ซ้ำนั่นก็คือเป็นผลที่ดีใช่ไหม เรามีอยู่ตัวเดียวฮะ ผมยืม เดี๋ยวนะ <laughs> ผมยืมเข้ามาเหมือนกันนะครับ ตัวเดียว แต่สิ่งที่ผมมีนะครับ นั่นก็คือนี่ครับผม เจ้าปลาหมึกสายก๊อปปี้นั่นเอง วางลงไปก่อน เจ้าปลาหมึกใครที่รู้แล้วความสามารถของน้องนั่นก็คือการที่จะก๊อปปี้สัตว์เลี้ยงที่อยู่ในฟาร์มเรามันก็คงจะไปก๊อปปี้เจ้าน้องหมานะครับ Fox ของเรานั่นเองเอาแล้วรหัสนี้วางได้6ตัวผมอ่ะโอ้อ๋อวางได้6ตัว เราขอเดินดูก่อน จริงๆอ่ะ มี mutate อะไรบ้างที่เราไม่มี <laughs> ขอเดินดูแป๊บหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวอัปเดตมาใหม่แล้ว คือมองเดี๋ยวทำไมผมมองผลแล้วมันขึ้นราคาวะทำไมผลอื่นไม่ขึ้น เอ๊ะ เอ้าขึ้นเป็นบางผลครับทุกคน เพราะอะไร นี่อันนี้ขึ้น อันนี้ขึ้นฮะ Candy เดี๋ยว 2.3 ล้านล้าน อันไหนเนี่ย อันใหญ่ น่าจะอันที่อยู่ที่พื้นครับ แต่ผมหามุมไม่เจอจริงๆนี่ครับ 2.3 ล้านล้าน ครับผมแว่นขยาย อ๋อเขามีแว่นขยายเหมือนเขารู้ว่าเราถาม <laughs> อะไรอะแว่นขยายเหรอ อ๋อ คุณยูครับ มี buff อะไรที่เราสามารถ Copy เขาได้ไหม เหมือนตอนนี้ผมกำลังเดินหาอยู่ นี่ไอ เฟรดนะครับผมเฟรดนะ อันตรงกลางอ่ะ เห็นปะอันนั้นอ่ะคือ mutate ที่มาตอนอีเวนต์นะฮะ แล้วผมไม่ติด มันเป็นคล้ายๆ ฝนดาวตกอะไรสักอย่าง คล้ายๆ แบบเหมือนสถานะพิษที่ตกมาจากฟ้า ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ผมไม่ติดนะฮะ ไม่ติดเลย แล้วก็มีอะไรอีกที่เรายังไม่มีซันเดอร์เรามีแล้ว เราหาก่อน นี่เดสอันนี้เราก็ยังไม่มีครับ ผมบอกเลยว่าเรามาขโมย buff เขาล้วนๆเลย เราไม่ได้บอกเขาด้วยว่าเราจะทำอะไรนะ แล้วเขาทักไปว่าเอ๊ะขอสิงเซิร์ฟได้ไหมสิงเซิร์ฟหน่อย AFK ได้เลยครับ AFK ได้เลย เดี๋ยวผมขอสิงเซิร์ฟอย่างเดียว เขาเปิดได้แต่เรา <laughs> เขาเปิดได้แล้วเรารับจบครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดเลยนะ คือเพิ่งมีเวลาว่างเล่นนะฮะ อัปเดตไปประมาณ 4 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงกว่าแล้วนะฮะ ได้เพิ่งมีเวลาว่างมาเล่นนะครับ ใกล้ cooldown เสร็จยัง ผมอยากรู้ว่าสามารถ Copy Mutate ได้ขนาดไหน และต้นใหญ่เนี่ยผมมันตอนนี้มัน 6.3 ล้านแล้ว แล้วก็ในเรื่องของใน craft นะครับ มันมีเข้ามาใหม่ด้วย มี 3 อย่างครับ มีเข้ามาใหม่ ส่วน craft ตรงนี้เหรอ ไม่มีครับ craft ตรงนี้ไม่มี แต่มีร้านค้าเข้ามาตรงกลาง ซึ่งผมยังไม่ได้ทำเลย ยังมีอยู่0แต้มอยู่เลย เพิ่งมีเวลาว่างเล่นจริงๆครับ ตอนนี้ แล้วก็ไอ้ต้นนี้ก็น่าสนใจนะ มันน่าสนใจหลายอย่างเลยอะว้าวอ๋อมันอยู่ในร้านค้าเหมือนกันนะ อันนี้
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลย
เอานี่ไปแอป UgPhone ถูกใจสาย AFK ไม่ว่าจะไม่มีเวลาว่าง ไม่อยู่บ้านให้ UgPhone ช่วยคุณกรอกโค้ดที่ขึ้นบนหน้าจอ ท่านก็จะได้ส่วนลดก็สามารถ AFK ได้ ตกวันละ 10 บาท สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ต้อง UgPhone เรามาหากันต่อฮะ สิ่งที่น่าสนใจสำหรับเซิร์ฟนี้ที่ผมมองเห็นนะนั่นก็คือไอ้เฟรดนะครับผมมันอ่านว่าอะไรแป๊บนึงนะ ผมถามเพื่อนรักผมก่อนนะครับ เฮ้ย อันนี้อ่านว่าอะไรวะ เฮ้ย
Fried.
Fry นะครับ สถานะ fry นะครับ เหมือนโดนได้ยังไงก็ไม่รู้ เหมือนถามว่าอันนี้อ่านว่าอะไร มันตอบว่า fry <laughs> โอ้ เหมือนเดินด่า เดี๋ยวนะ อีกอันหนึ่งที่เราเห็นนี่แดนเดรนใช่ไหม ขอถามเพื่อนรักอีกรอบหนึ่ง
Drenched.
เดรน เราอ่านว่าแดนเฉย เกือบเต้นแล้วไหมล่ะ มี2สถานะนะครับ ที่เราค่อนข้างที่จะสนใจมากๆเลย ดูซิว่าเจ้าน้องและปลาหมึกของเราจะไปเอาอะไรมา จริงๆผมมองว่าน่าจะมีเยอะกว่านี้ แต่เรายังหาไม่เจอครับ ผมว่าเขามีเยอะกว่านี้แน่นอน แน่นอนเลยแล้วก็ Twisted เราเจอแล้ว Twisted อันที่3 Twisted นะครับ ผมมีอยู่แต่เป็นไม่ใช่อันใหญ่ แต่อันใหญ่ยังไม่ติด Twisted 3 buff แล้วนะ <laughs> เหมือนเขาระแวงผมยังไงก็ <laughs> เขาเดินไปดู เขาเดินเข้าไปดูแล้วอะเขาเดินเข้าไปดูแล้ว เราขอขโมยหน่อย เขารู้แล้วฮะว่าเรามาทำอะไร นี่ Heaven นะครับ Heaven อีกอย่างหนึ่ง buff ที่4ครับผม Alien Alien Light เราก็ยังไม่มี เอ๊ะแถวนี้เยอะแถวนี้เยอะ เรามาขโมยก่อน Galactic Buff ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ แต่เราเอาสุดจริงครับ ตอนเนี้ย ผมจะยืนอยู่ตรงนี้นะ ผมจะยังไม่ออกโอ้ตรงนี้มันออร่านี่ผมขยับเมาส์แบบ30 frame rate ทุกคน โอ้ยเกือบหายใจไม่ออกตรงนั้น <laughs> ออร่ามันเยอะจริง อันนี้คือ อ๋อ อันนี้ของตกแต่ง เหมือนเราจะเจอประมาณ 5-6 buff นะเมื่อกี้ เราน่าจะต้องรอหลายรอบอยู่เหมือนกันนะ แต่ผมก็คงไม่รอสุดขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเกรงใจเขานิดนึง โอ้ สวัสดีวัยรุ่น <laughs> โอ้โห ตอนแรกหาแทบตายพอใช้ได้แล้วฮะมาใหญ่เลยนะ นี่นะครับ เรามี Candy Blossom อีก 5 seed แต่ผมปั้น seed เดียวพอ เห็นเขาบอกอัปเดตหน้าครับเห็นเขาบอกว่าในอัปเดตหน้านะครับ หรืออีก2 week หรืออีก week หนึ่งนี่แหละ เขาจะเอาต้นที่ดีกว่า Candy Blossom มาผมเพิ่งปั้นเสร็จ <laughs> คุณเจนเดลผมเพิ่งปั้นเสร็จครับ แต่ผมก็เชียร์นะ ถ้ามีผลใหม่มาก็รีบกอบโกยนะฮะ เชื่อผมมี 3-4 รหัสกอบโกยให้หมด มี 10 รหัส100 รหัสล้านรหัส เอามาให้หมด <laughs> ผมว่าผมจะสมัครประมาณ 300,000 รหัสครับ <laughs> เพื่ออะไรก็ไม่รู้ และใกล้ cooldown เสร็จยังบ่นมานานแล้วเนี่ย อ้าวอีก 2 นาทีครับสำหรับเจ้าปลาหมึก เอ๊ะ อันนี้มันเรืองแสงแปลกๆ ติดอะไรบ้างเนี่ย บัตรลิดบัตรลิดเราก็ยังไม่มี เฮ้ย Mountain คืออะไรผมไม่เคยเห็นวางจริง อันนี้ก็ยังไม่มีเหมือนกัน เยอะเลยอ่ะ คุณยูผมขอต่อเวลาอีกครึ่งชั่วโมง <laughs> ขอต่อเวลาอีกครึ่งชั่วโมง ขออีกรอบหนึ่งแล้วกัน ผมว่าผมจะยืนรอบเดียวตอนแรกนะ ตอนนี้ขอยืน2รอบแล้วกันครับไปเอาอะไรอ่ะ อันนี้ไปเอา buff อะไรอ่ะ แล้วเราจะรู้ไหมว่า เอ้าเดินไปทางนี้กันหมดเลย แสดงว่ามีบางผลที่ยังไม่ติด buff ธรรมดาครับ อันนั้นคือ mutate event หมดเลยนะในนั้น ได้อะไรมา2อันนี้ แล้วเราจะรู้ได้ไงเนี่ย โอ้โหนี่ไปเอา buff มาติดครับ ตอนนี้ต้นใหญ่ยังไม่ติดอะไรเลย ฮันนี่ โอ้ไปอ๋อโอ้แล้วมีการ fail ด้วย มีโอกาส fail ด้วยเหรอ เดี๋ยวนะผมขออ่านมาอีกทีมัน โอ้โห บรรทัดล่างสุดครับนี่ ยิ่งการกลายพันธุ์สูงเท่าไหร่นะครับ โอกาสคัดลอกจะยิ่งน้อยลง <laughs> โอ้โห ฉันรู้แล้วว่าไม่มีหวังครับ <laughs> แล้วน้องหมาไปเลย อันนี้เจ้าตัวไปเองครับ ไอ้พวกปลาหมึกกระจอก เดี๋ยวดูฉันจะทำให้พวกเองดู เองมันแค่ของก๊อปปี้ ส่วนฉันน่ะของจริง จัดให้มันดูเลยลูก จัดให้ปลาหมึกของผมดูหน่อย ดูเจ้าตัวครับ ต้องดูเจ้าตัวนี่ ของจริง เส้นสายนี้เขาเดินมาเยอะครับ เราจะดูความสามารถของเขานะฮะ นี่เขาผมว่าเขาไปเอาของคุณโทนมาติดให้เราแบบ 100% เลย นะ ฮะ ครับ โอเคครับ น่าจะมีโอกาสน้อยมากๆ เพราะว่าของเราติดค่อนข้างเยอะแล้ว และนี่คือพระเอก MV ของเราครับ
เจ็บแค่ไหนฉันก็จะฝืนแกล้งทำว่าไม่
แล้วก็มีเรื่องของสปริงเกอร์นะครับ เป็นสปริงเกอร์ frozen นะครับ ผมจะบอกว่ามันทำกับผล candy ได้นะ อันเนี้ย นี่คือผมใช้สปริงเกอร์ frozen นะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วมีคนมาเม้นนะครับ บอกว่ามันใช้ไม่ได้ มันเอาไว้ใช้กับพวกที่เป็นดอกไม้นะฮะ ซึ่งผมก็ลองวางไว้เลย พออ่านคอมเมนต์เสร็จปุ๊บผมวางเลย สรุปใช้ได้นะครับ ไม่ได้ใช้ไม่ได้เจ้าสปริงเกอร์แน่ๆๆครับผม และจะรี cooldown อีกรอบหนึ่ง ซึ่ง เหมือนคุณยูเขาจะหลุดหมดเลยนะฮะทุกรหัส ผมหันไปมีผมโดเดอยู่คนเดียว แล้วก็จะมาจอยเซิร์ฟแฟร์นะครับ นี่เดี๋ยวเรารอน้องทำงานกันดีกว่า น้องได้ทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่ ซึ่งเรามีความหวังมากเลยนะครับตอนนี้ เมื่อกี้เหมือนเอามาติดนะ อันจริงเหมือนเอามาติดสักอันสองอันแต่ผมไม่รู้เหมือนกัน คือมันขึ้น fail แค่ครั้งเดียว ผมไม่รู้ว่าที่เหลือมันติดหรือเปล่านะ ไปฮะแยกย้ายกันไปเลยแยกย้ายกันไป Chocolate fail Chocolate fail อ๋อแล้วเขาไปก๊อปปี้สายฟ้ามา เมื่อกี้ขึ้น fail ประมาณ 3 นะครับ ขึ้นมาเอาก่อนอันหนึ่งแล้วก็ขึ้นคูณ 2 อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผมมองว่าน่าจะมีส่วนติดอยู่นะ เพราะอย่าลืมว่าเรามีทั้งหมด 6 ตัวนะครับ ไปแล้วออกไปแล้ว 5 ตัว แต่ขึ้น fail มา 3 เพราะฉะนั้นผมมองว่าอีก 2 อันคือติดนะ แล้วรอดูน้องตัวตึงของเราอีกทีครับ ซึ่งอันใหญ่เรายังไม่ติดอะไรเพิ่มนะ ยัง 6.3 ล้านล้านอยู่ เอาแล้วครับ ตัวตึงของเราเดินทางนะฮะ แล้วจะไปฟาร์มไหนเอ่ย ไปฟาร์มนู้น เอ้า อ๋อ เข้าไปแล้ว Frozen fail อันนี้ก็คือ fail นะครับ แต่เดี๋ยวผมติด Frozen หมดแล้วไม่ใช่เหรอ หรือว่ายังไม่หมดเหรอ อันไหนผมไม่ติด ประมาณนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลย เหมาะสำหรับเอาไว้ใช้หลายตัวนะฮะ แต่ผมก็แนะนำเป็นถ้ามีก็ปลาหมึกก็โหดนะครับ โหดอยู่ ซึ่งน้อง AFK ได้ยาวๆเลยฮะ อย่าลืมนะว่าถ้า เรามี mutate ที่เราไม่มี งงไหม ถ้าเรามีแบบว่า mutate ที่เป็นแบบ mutate event เราไปขโมยเข้ามาได้นะครับ ไม่ใช่ดิ ไปก๊อปปี้มาได้ ซึ่งมันมีโอกาส fail เยอะก็จริงแต่ ถ้าเราปล่อยไว้ยาวๆก็น่าจะติดเยอะอยู่ แล้วก็ราคาจะแพงขึ้นมากเลย เดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีนะฮะ ตอนนี้ยังเท่าเดิมอยู่ ส่วนอันอื่นผมไม่แน่ใจว่าอันไหนติดแล้วบ้าง แต่น่าจะมีติดบ้างครับ เพราะว่ารอบที่แล้วเหมือนจะ fail ไปนิดเดียวเอง รอบนี้ก็ fail ไป 3 ครั้งนะครับ 4 ดิ 4 ใช่ เรามี 6 ตัว fail ไปแล้ว 4 เราได้มา 2 buff เอง เอาไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ขอบคุณคุณยูด้วยครับ โอเคฮะ ก่อนไปนะฮะ มีคำคมนะครับ ถึงหมาจะจิ้งจอก แต่ไม่จิ้งจกนะครับ ขอบคุณครับ
Ooh, yeah. There's one thing I need from you. Can you come?